สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อันดับแรกเราก็เตรียมน้ำมันพืชลงกระทะเรียบร้อย พร้อมทอดไข่นะครับ เจียวกระเทียมก่อนครับ ทอดไข่ใส่แมงระงำครับ เจียวกระเทียมแหมๆ จักหน่อย ถ่าจักหน่อยก่อนครับ จั่งเอาไข่ลงครับ บัดนี้เอาไข่ลงทอดเลยครับ ทอดไข่ใส่แมงระงำครับ หอมๆ แซ่บๆ นะครับพี่น้อง ทอดไข่ใส่แมงระงำครับ แซ่บครับ ว้าว หอมเป็นตาแซ่บนะครับ ถ่าจักหน่อยนะครับ จักหน่อยก่อน ทอดไข่ใส่แมงระงำ โดนๆ จั่งกินเทื่อนะครับ เมนูนี้บ่ได้หามาได้ง่ายเด้อ ทอดไข่ใส่แมงระงำ อันดับแรกพลิกไปพลิกมา แหมให้มันแหมทั่วกันก่อนครับ จั่งเอาขึ้นครับ รอจักหน่อยนะครับ ให้ไข่มันสุกกับแมงระงำสุกจักหน่อยก่อน ฝากช่องยูทูบด้วยนะครับ วิชาญยูทูบเบอร์ ฝากกดไลค์กดแชร์นำครับ โดนๆ จั่งเอาคลิปลงเทื่อดอก ทอดไข่ครับ ใส่แมงระงำ แซ่บบ้านเฮา ฝากติดตามด้วยนะครับ เอาคลิปลงเรื่อยๆ ครับ